ถอนไม่ได้ เอามีดมาขุดถอนได้อีกนะ โอ้ย ขาด ผักอะไรนะสวิตสวิตชาร์ตหรือว่าอะไรนะ ก็ปลูก เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักขมฝรั่งสี่เมนู อะไรไข่คน ไข่ทอด สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม แฟนยายเขาจะกินผักขม ผักขมฝรั่งนะคะ กับไข่ดาวว่าอย่างเงี้ย อืม แต่ยาย ยายว่าผักขมเขาทำยังไงกันเนาะ ฝรั่งส่วนมาก เขาแฟนยายเขาบอกก็ต้มหั่นๆแล้วก็ต้มใส่เกลือพริกไทย เออ ปกติเขาจะเอามา ปั่นๆให้มันละเอียดเขาทำเป็นเหมือนกับไอ้เอ่อผักคะน้าใบหยิกอะนะเพื่อนๆอืม ทีนี้ยายก็เลย จะทำยังไงดีวะ <laughs> ต้มต้มใส่เกลือพริกไทยแล้วยายจะต้มต้มใส่เกลือพริกไทยให้เขา เออ ปกติแฟนยายจะกินไข่สี่ฟองอะเนาะกับผักทุกอย่าง ยายจะต้มใส่เกลือกับไข่ดาวให้ แล้วอันนี้จะผัดแบบ แบบเอ่อ น้ำมันหอย <laughs> ส่วนอันนี้จะเขาเรียกอะไรนะ เอาไข่ไปต้มไข่ไปคนๆ ส่วนอันนี้ยายจะทำเอ่อเหมือนไข่เจียวอะนะ เออ เหมือนไข่เจียวชะอมอะนะ ไข่ทอดชะอม เออ เนาะ เดี๋ยวจะลองดูสี่อย่างนะว่าเขาจะชอบกินอันไหน นี่จริงๆเขาจะกินอันนี้เราน่ะหั่นนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าพอดีเออ มันยังแข็ง มันยังแข็งอยู่ ก็เลย มันยังแข็งอยู่รอกินตอนเย็น อันนี้ก็คืออาหารเร่งรีบนะคะเพื่อนๆ เร่งรีบแต่ทำนาน ว่าเดี๋ยวยายขอทำก่อนเด้อ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดู ตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยก็เข้าใจอยู่นะ ไข่ทอดชะอม อันนี้ก็เอาไข่ไปคนๆ ปรุงรสแล้วก็เอาไป ตั้งไฟแล้วก็คนๆนะนะ ไข่คนก็เรียกอะไร ส่วนอันนี้จะต้มใส่เกลือให้เขา อันนี้จะผัด <laughs> ผัดน้ำมันหอยนะ อันนี้ต้มเข้าไปแล้วนะ ใส่ยายใส่นมเข้าไปเนาะ เกลือพริกไทยแล้วก็ใส่ รสดีไปหน่อยนึง เดี๋ยวมัน ยุบไปมันก็เหลือนิดเดียวเองอะเนาะ เนี่ย มารอรุ่นกัน มา ต่อไปก็ทำ ไข่เจียว ไข่ทอด ไข่คน เห็นนะคะ อันหนึ่งคน อันหนึ่ง อันหนึ่งทอด อันที่คนนี่ก็ใส่นมไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ไป ไปสั่งใส่ตั้งเตากัน เห็นไหมเพื่อนๆ ต้มไปเหลือนิดเดียวเองนี่ นี่อันนี้ไข่คนนะคะอันนี้ไข่คน ชิมดูมันก็อร่อยดีนะฮะเพื่อนๆนี่ มันอ่อนผักมันอ่อนนะมัน ผักมันอ่อนมันอร่อย นี่ เห็นไหม มันก็เหมือนผัดนั่นแหละเพื่อนๆผัดนั่นแหละแต่เรามาคนใส่นม เนาะ ใส่นมเอา นี่ มา อันนี้อันนี้เอาไข่เจียวสองฟองไอ้ไข่ดาวสองฟองโฟเพราะว่า <laughs> เอาไปแบ่งทำ เอ้า หนึ่งเอ้ยมันขาด อ๋อเหลือไข่ไอ้นั่น ทอดชะอม ใส่ไข่น้อยไปเพื่อนๆแต่ก็ช่างเถอะเนาะ ผัดน้ำมันหอย อันนี้ ไข่ นี่นะคะ อืม คอยดูเดี๋ยวต้องไปถามเขาอันไหนอร่อย อันนี้ใส่น้ำมันหอยไม่ใส่นะใส่แต่พริกไทย ใส่แต่รสดีเพราะว่าแฟนยายไม่ชอบน้ำมันหอยถ้าเป็นเราก็ใส่น้ำมันหอยเนาะ นี่ไข่คนได้กันมาแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผักขมฝรั่งสี่เมนู อะไรไข่คน ไข่ทอด อันนี้ก็ ต้มใส่เนยใส่นมอันนี้ก็ผัด ผัดอะไรนะ ผัดน้ำมันหอยนี่นะคะสี่เมนูง่ายๆง่ายๆแต่อร่อยเด้อผักขมมันอ่อนๆอร่อยอร่อยเพื่อนๆเนาะ ยายเก็บไว้กินเองนิดนึงนน <laughs> แต่ยายยังไม่รู้นะว่าเมนูอะไรสำหรับยายนะอันนี้ให้พี่หมื่นก่อน เนาะ